คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาแล้วมาถึงคิวของอนูบิสแล้วนะครับผมนะ มา เข้ามาแล้วรับชมแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดเก้าด้วยนะในช่องสล็อตพาเพลินนะครับ อ่ะ เจ็ดพันห้าเว้ยบู๊ไปอนูบิส ปุ๊บไปเออ ตอนแรกกะว่าเติมมาเจ็ดพันห้ากะว่าเดี๋ยวว่าออินเลยเอาดีกว่าปั่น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 เลยดีกว่าปั่นไปก่อนดีกว่าปึ๊บเข้าไป ปึ๊บเข้าไป ตอนแรกกะว่าจะซื้อออินเลยนะจากการจะซื้อเลยไม่โอ้สวยเมื่อกี้นี่เค โอ้ โอ้ เช็ดโด หมื่นแปด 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 อะไรเนี่ยแตกนอกโคตรสวย โคตรฟุกคูณยี่สิบมาเฉย โอ้โหโคตรสวยเลยเมื่อกี้เนี่ยโคตรฟุกเลย คูณยี่สิบเข้า โอ้ยสวยครับเงินรางวัล super mega เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบบาท เฮ้ยวันนี้มาเกมอนุบิสมาดีว่ะ ติ้ง ติ้งติ้ง ติ้ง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 ดิเออ คูณสิบเอ็ดนี่ไงล่ะ แจม โอ้ย โคตรสวยอ่ะต้องบอกว่ามาดีจัดเลยนะ ซึบเข้าไป อนุบีสมานี่ไงผมบอกโอ้โห ไม่มีตัวจ่ายไม่มีตัวจ่ายเรื่องอ่ะ เสียดายว่ะ เอ้ย เอ้ยเข้าฟรีทีวะเข้าฟรีทีวะไปเข้าฟรีวะตัวเดียว อือหือ ขาดแค่ตัวเดียวเข้ายากจังวะ อืม ตึบตึบ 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 มาดิ มาดิ โอ้ เฮ้ยหลังหลังๆเริ่มไหมหลังๆเริ่มไม่ค่อยจ่ายนะหลังๆเริ่มแบบ เริ่มไม่ค่อยมาแล้วนะจ่ายต้นแตกว่าแตกนอกมาแล้วนะแตกนอก จ่ายมันหนักแล้วอะ เริ่มไม่ค่อยจ่ายแล้ว เริ่มไม่ค่อยจ่ายแล้ว เลิกเข้าไป เออ เติมเข้าไป เอาเว้ยเอาเว้ย <coughs> เอาไงดีวะ โอ้ยเอาดูมันจ่ายดูมันจ่ายแบบว่าไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยซิ่งแล้วอะแต่ไม่ค่อยนี่แล้วอะ ถ้าจ่ายก็จ่ายดีๆจ่ายดีจ่ายมาเยอะจ่ายมาเยอะ bet สองร้อยแม่งเลย bet สองร้อยแม่งเลยพาขึ้นว่ะ bet สองร้อยแม่งเลย bet สองร้อยแม่งเลย เอ้าเขาฟรี bet สองร้อยอีกเอ้างานใหญ่ งานหยาบ งานหยาบแล้วงานหยาบแล้วทีนี้งานหยาบแล้ว แล้วเข้าฟรี bet สองร้อยซะด้วย ปึ๊บเข้าไป ขอให้แตกเถอะ ขอให้แตกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคูณมาคูณมาดีคูณมาดี โหดโหดหน่อยขอโหดหน่อย ขอใจโหดโหดหน่อยใจโหดหน่อย โคตรแจ่มครับเงินรางวัลเมกาครับผมเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ตึ๊บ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  เหลือเจ็ดรอบเว้ยเหลือเจ็ดรอบเว้ย โอ้แต่มัน เอาจริงอ่ะถ้า เข้าฟรีแม่งจากขนาดนี้ถือว่าดีแล้วนะ ไปสองร้อย โอ้ยแม่งแบบว่าเข้ายากด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะ เอ๊บ สวย เข้าไป โอ้โห โอ้โห เออจะอ่ะ ยังอีก โอ้โหยังไม่เคยได้หน้าลูบิสว่ะ แต่ว่าถ้ามันจ่ายหน้าเป็นหน้าลูบิสอะ โอ้โหได้หมื่นเจ็ดเองว่ะก็โอเค ถือว่าแตกอยู่นะฮะสำหรับวันนี้ก็โอเคฮะผมขอจบเพียงแค่นี้ดีกว่านะฮะจบสวยๆเนี่ยห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาทนะใครอยากจะตามนะฮะตามได้เลยนะใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ